อันนี้อีกเป็นสูตรหนึ่ง ฮะ เอาบ่วงเดียวก็พอละ ฮะ
แล้ว
บ่วงเดียวก็ โอ้ ปนๆอีก
สายปน
โอ้ เอาปุ๊กๆเด้อซั่นน่ะเด้อ สายปนนี่นะ ปุ๊กๆเด้อ <laughs> เอาปุ๊กๆ เอาปลุกจนตื่นโลด เอาตื่นเบิดคืนเลยก็ได้ นะ ครับ หยังก็ กาติมอ กาติมอ ปนกับ หยังน้อนี่ บัส ฮะ
กับโรบัสต้า
โรบัสต้า แล้วตัวนี้เด้ซั่นน่ะ
ทิปิก้า
ทิปิก้า เอาคักบ่บาดนี้ สามสายพันธุ์เลยบาดนี้ จัดไป จวดๆ นั่นแหละ มันต้องแซ่บแท้ๆ นี่ ล้ำไปเหลือ เป๊ะเลย
ยังหน่อย ยังหน่อย
ยังหน่อย <laughs> ใจเย็นเด้อ ทุกคนใจเย็นเด้อ ใจฮ้อนไม่ค่าเอาโตบดกาแฟแกงใส่หัวเด้ เนี่ย โอ้ ท่านได้กินเนี่ย แต่ว่ากลิ่นนี่มาก่อนละ กลิ่นนี่มาก่อนละ สมพอจังกล้ามบักใหญ่กันย้อนนี่แหละ <laughs> เรียบร้อย เอาน้ำถิ่มซะก่อน โอ้โห ขอน้ำร้อนใส่ก่อนได้บ่ เออ นั่นแหละ อีกหน่อยหนึ่ง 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 มันจะขมเกิน โอเค กำลังดีเลย จวดๆ บาดนี้ มีรุ่น มีรุ่น
รุ่นอยู่
<laughs> รุ่นอยู่แล้ว จะได้กินบ่น้อแท้ นี่ ปล่อยเลย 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 ปล่อยเลยโลด เอาจนมันหมดพู้นแหละ โอ้โห
อยู่เก้าบาท
โอเค แน่ ปาโธ่ โอ้โห ต้นเบิ่งแน่นี่นะ จอกนี่นะ สุดเลย นี่เขาจั่งว่ากินกาแฟแนวนี้นะ
บ่คนเนาะ
บ่คนแหละ
สามชั้น
สามชั้น นี่ สามชั้น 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 สามชั้น
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น ว้า มาแล้ว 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 นั่นแหละ วางเลย งามๆ ปะโถ ปะล่ำปะเหลือ อันนี้สามชั้นหรือสองชั้นนี่นะ เบิ่งดูล่ะนี่ สุดยอด แต่ว่ารสชาติทันได้ซิม ป๊าด ผมได้ใจขนาดเลย สุดเลย เอา แม่ค้ามาทางนี้
เอ้ย
เอาตัวเย็นเจ้ามาลองดูล่ะ เย็นๆ เจ้าน่ะ นั่นแหละ โอ้โห มันคือบุกๆ กันแนวนี้ แสดงว่าปืดมาแล้วสองสามเทื่อนี่นะ
แม่น
เออ อันนี้เคิ้นว่า
ใส่ข้าวเย็น
เอากาแฟนี่ใส่กับน้ำร้อน แต่กาแฟใส่กับน้ำร้อนนี่เขาว่ากาแฟหยัง
นี่
บ่ฮู้ได้เรื่องพวกนี้
บ่เรื่อง อ้าว เป็นแม่ค้าแต่ว่าบ่ฮู้ เขาเอิ้นกาแฟร้อนตั๊ว คันเอากาแฟใส่น้ำก้อน เขาก็กาแฟเย็น <laughs> กาแฟหยังน้องตัวนี้
ตัวนี้กาแฟร้อน
มันก็ร้อนเนาะ ลองมันก็บ่เย็นคือของน้องอะเนาะ เออ นี่ก็เป็นเอาน้ำร้อนแล้วก็เอากาแฟใส่ รสชาติมันสิเข้มข้นแบบนี้แหละเนาะ แล้วกาแฟเอามาจากไส
กาแฟทางเฮาเอามาจากปากซอง ของเฮาจะแบบเลือกเองเลยตั้งแต่เมล็ดเบอร์รี่
เจ้า
โดย
เป็นจังได๋
เลือกมาจากอันน่ะ เมล็ดเบอร์รี่แล้วก็คั่วเอง เฮ็ดเอง
อ๋อ อันนี้พวกน้องคั่วเองว่ะ
แม่น
โอ้
ส่งตรงมาจากปากซองอยู่พี้ เมืองเฟือง
มาส่งตรงจากปากซองเมืองเฟือง
โดย
เจ้า กาแฟนี่เพิ่นบอกว่าเอามาจากปากซองแม่นบ่
แม่นแล้ว
เออ และการเอามานี่บ่แม่นกาแฟที่แบบเพิ่นบดมาแล้วเด้ คือเพิ่นคั่ว ບາດນີ້ຊິຂໍແນະນຳໝູ່ເພື່ອນວ່າ ຖ້າຫາກວ່າກາເຟຊິໃຫ້ມັນແບບຫອມໆເນາະ ລົດຊາດດີໆ ບໍ່ປ່ຽນນີ້ ໝາຍຄວາມວ່າການຂົ້ວນີ້ ຂົ້ວປັບເຮົາຕ້ອງສົ່ງໂລດ
ແມ່ນ ແລ້ວ
ເນາະ. ຖ້າເປັນກາເຟເມັດນີ້ນະ ເຮົາເກັບໄວ້ບໍ່ໃຫ້ເກີນ 3 ເດືອນ. ຖ້າບໍ່ໃຫ້ເກີນ 3 ເດືອນ ມັນຕ້ອງກິນໃຫ້ເບິດ.
ແມ່ນ
ຖ້າໂຕເປັນເມັດໆໃດບາດນີ້ ຖ້າໂຕບົດບາດນີ້ ບົດໃສ່ດີສຸດບໍ່ໃຫ້ເກີນ 1 ເດືອນ ຄັນບົດໄວ້ຫັ້ນນະ. ຖ້າກາຍນັ້ນໄປແລ້ວ ມັນຊິບໍ່ຫອມ ມັນຊິບໍ່ແຊບ
ໂດຍ
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າໄອ້ທີ່ນ້ອງເອົາໃສ່ມານີ້ ຂົ້ວມາດົນຫຼືຍັງ?
ຂົ້ວມາປະມານໄດ້ 2 ອາທິດ.
2 ອາທິດ.
ໂດຍ ສົ່ງຕົງມາແຕ່ປາກຊ່ອງ.
ກໍເຖິງວ່າມັນຍັງຫອມໆຢູ່ແນວນີ້ນະ. ລູກຄ້າສ່ວນໃຫຍ່ທີ່ມານີ້ ເພິ່ນຊິກິນແບບເຢັນຫຼືແບບຮ້ອນ?
ແບບເຢັນ.
ແບບເຢັນ.
ໂດຍ ສ່ວນຫຼາຍຈະແມ່ນລາເຕ້.
ອໍ ບາດນີ້ລາເຕ້ມັນກໍມີແບບຫວານນ້ອຍ ຫວານຫຼາຍ ຫວານພໍດີພໍດີ
ແລ້ວກໍບໍ່ຫວານເລີຍ.
ແລ້ວກໍບໍ່ຫວານເລີຍ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວນ້ອງມັກກິນແບບໃດ?
ປະມານ 40% ຄວາມຫວານ.
ຄວາມຫວານ 40% ເບິ່ງຫຸ່ນຊະກ່ອນ. <laughs> ມື້ໜ້າເອົາແບບບໍ່ຫວານເລີຍແມ່. ມັນຈັ່ງຊິແບບສະຕຣອງ. ເດີ
ຈັດໄປ
ຈັດໄປ ຈັດໄປ. <laughs> ກໍເປັນອີກເຊົ້າໜຶ່ງທີ່ຄ່ອນຂ້າງຈະເອີ້ນວ່າກະປີ້ກະເປົາສົດຊື່ນ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ກາເຟແບບແຊບໆຫອມໆ. ກະຢາກນຳໝູ່ເພື່ອນ ແນະນຳໝູ່ເພື່ອນວ່າ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ໃດທີ່ຢາກຊິມກາເຟເນາະ ໂດຍທີ່ບໍ່ຕ້ອງໄປປາກຊ່ອງ ນີ້ເລີຍ ມານີ້ເລີຍ
ວັງມະນີ
ວັງມະນີຈັດໃຫ້
ຣີສອດ. ໂດຍ.
ເຈົ້າ ງ່າຍໆ ເດີນທາງ ແນະນຳໜ້ອຍໜຶ່ງດູ.
ເດີນທາງກະມາແຕ່ວຽງຈັນເນາະ ປະມານ 60 ເຖິງ 70 ກິໂລແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍຈື່ປານໃດ. ລົງມາແຕ່ທາງດ່ວນກະຂີ່ມາປະມານ 20 ໂລ.
ເຈົ້າ.
ຖ້າລວມເວລາເດີນທາງທັງໝົດກໍຈະປະມານຊົ່ວໂມງເຄິ່ງເຖິງ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ຮອດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ທີ່ສຳຄັນຕ້ອງຂ້າມເຮືອເຟີຣີອີກເດ້.
ເຈົ້າ ກະທາງເຮືອແພເຮົາກໍຈະມີແບບ ຄັນຄົນແບບມັກສະດວກສະບາຍແດ່ນະ
ເຈົ້າ
ເຂົາກໍຈະຂີ່ລົດຂ້າມບັກມາຈອດຢູ່ນີ້ເລີຍ. ແຕ່ວ່າບາງຄົນເຂົາແບບຢາກໄດ້ບັນຍາກາດທຳມະຊາດຫັ້ນນະ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເຂົາກໍຊິຂີ່ໃຫ້ ທາງເຮົາຈະມີເຮືອນະ
ໄປຮັບ
ມາ. ໂດຍ. ຫຼືບໍ່ຊັ້ນມີກຸ່ມໜຶ່ງອີກ ເຂົາມັກແບບ ADVENTURE ແດ່ ເຂົາກໍຊິຢືດອັນນ່າ ຂີ່ເຮືອນະຂ້າມຝັ່ງຊື່ ແລ້ວກໍຂີ່ລົດຕອກໆຫັ້ນນະ
ອໍ
ຂີ່ມາ. ແມ່ນ.
ອໍ ໂດຍ ສະແດງວ່າສາມາດທີ່ຈະມາໄດ້ຫຼາຍທາງ ແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າເລືອກ.
ຖືກຕ້ອງ.
ມັກແບບໃດ ມັກແບບສະບາຍໆ ຫຼືແບບທຸກຍາກລຳບາກກໍມີໃຫ້.
ໂດຍ.
<laughs> ມັນກໍເປັນສະເໜ່ຂອງເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຂົາຊິຕິດຕໍ່ເຮົາໄດ້ຈັ່ງໃດແດ່ບາດ?
ເພຈເຮືອແພວັງມະນີຣີສອດ.
ອໍ ເສີດເຂົ້າໄປເລີຍ
ຫຼືຊິເຂົ້າມາໃນແບບ Google Map ເສີດກໍໄດ້.
Google Map ຫັ້ນແຫຼະ ພໍຮອດທ່າປັບ ມັນບອກອ້າຍໄດ້ຊິ ມັນບອກວ່າເຮືອເຟີຣີ. <laughs> <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ แพวังมะนีเจ้าก็คือเรื่องของกาแฟ
โดย
เป็นรสกาแฟที่แบบแซ่บๆหอมๆ สั่งตรงจากปากช่องโดยตรงเด้อ เจ้า ລອງຈອງດູ ນຳກັນເດີ.
Gonna be alright. Never gonna leave your side. It's gonna be alright. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. Gonna make it through this time. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. Gonna make it through this
สนับสนุนการเดินทางโดย